สวัสดีครับพี่น้องมาชมต่อนะครับ นี่กำลังไล่เขาคอกนะครับ ก็อยู่ฝูงวัวของลุงจอยนะพี่น้องอำเภอม่วงค่อมจังหวัด เอตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลนะครับ จังหวัดลพบุรีนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ เขาคอกนะพี่น้องหกโมงแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขาว่านะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับรวมส่งมีปลายทางนะครับ แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาร์โบมอกพอออนนะครับพี่น้อง
มาเร็วแพนมา
แบบลาดหลังนะครับใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่นะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะพี่น้องเทลาดหลังเลยไม่ต้องผสมหยังนะครับ งัวน้อยท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับพี่น้อง ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาทเงินโอนนะครับ <laughs> แล้วก็มียาไล่แมลงแม็กเวลนะพี่น้องขวดละสองร้อยเงินโอนส่งฟรี เก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขวดหนึ่ง ขนาด ร้อยซีซีนะครับผสมน้ำได้สามสิบลิตรนะครับฉีดพ่นตามตรงว่าได้สบายนะครับ
ยัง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 
สนใจติดต่อได้นะครับพี่น้อง
ได้ยินไหมเนี่ย มา
<laughs> กำลังกินเลยนะครับ
เร็ว กลับบ้าน
เพจ Facebook นะครับพี่น้องบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับ เบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า แปด หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ
เร็ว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 
แอดไลน์มาได้นะครับพี่น้อง โอ้เอิ่นเขาคอกเลยนะพี่น้อง
มาวันใหม่เร็วเร็วโอ้วันใหม่วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
<laughs>
เร็ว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  วันใหม่วิ่งเร็ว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  มาเร็วเร็ว
กำลัง เขาคอกนะพี่น้อง
ไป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 
เบิ่งบรรยากาศกันครับ อันนี้ คุณลุงนะครับแล้วก็ <laughs> ไล่เขาคอกได้เวลาแล้วนะพี่น้อง
มาเลยมาเลยมาเลยเร็วเร็วเร็ว
ลุงจอยนะครับเป็นเจ้าของ ฝูงวัวนะพี่น้อง
ไวไวไว
โอ
วันใหม่วิ่งไววันใหม่วิ่งไว
้ <coughs> ออกปีใหม่แล้วครับลุง
ออกปีใหม่มันมีตัวนึงปีใหม่อันนี้หลังปีใหม่มันได้ ไม่กี่วันเนี่ยสองหรือสามวันเนี่ยก็เลยเรียกวันใหม่มันออกค่อนสว่างด้วย
อ๋อ นี่นะครับ <laughs> ครับ
แล้วก็อีกตัวนึงไอ้เก้าไอ้เก้า ไอ้ตัวนี้มันออกวันที่เก้า
อ๋อ โอ้ยเก้า
เนี่ยไอ้เก้ามาเนี่ยโน่นโน่นปีใหม่ข้างหลัง
นี่นะพี่น้อง
อันนี้ไอ้ขี้เถ้าเดือนที่สอง
<laughs>
มันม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 น
นี่นะครับ
เขาเลยตั้งชื่อไว้ไอ้ขี้เถ้า มีชื่อหมด
มีชื่อทุกตัวใช่ไหมครับ
ชื่อทุกตัว
จำได้หมดไหมครับลุง
จำได้มั่งไม่ได้มั่ง หลานเป็นคนตั้งหลานตัวเล็กมันสามสี่ขวบเอง
<laughs> ครับ นี่คุณลุง
ที่ออกใหม่นั่นเขาเรียกเขาตั้งชื่ออะไรนะไอ้ อะไรกาแฟหรืออะไรโอเลี้ยงโอตินอะไรเขานี่แหละโอตินโอติน
<laughs> โอวัลตินนะครับ
ชื่อโอติน เออ
ลุงเลี้ยงมานานยังครับ
ก็ปกติค้าขายไม่ค่อยได้เลี้ยงหรอก
อ๋อ
นี่ก็เพิ่งจะมาเลี้ยงเมื่อหลังปีใหม่นี่แหละ
ครับ
พอดีลูกเสียก็เลยไม่ไม่ได้เลยไม่อยากจะทำไร่
ครับ
น้องก็เลยชวนมาเลี้ยงวัว
แต่ก็อยู่กับวัวมา
อยู่มาตั้งแต่ตลอดเท่ากับชีวิตนี่แหละมั้ง
<laughs> แต่แต่เกิดมาก็เห็นเลยนะครับ
เกิดมาก็เห็นเลยสิ่งที่ไม่ใช่ของเราเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ก็มาเป็นของเรามั่งนี่ก็เลี้ยงแบ่งลูกเขาด้วยอะไรด้วยเนี่ย
ครับ
มันมารวมกันเป็นฝูงใหญ่ ของเราด้วย
อ๋อ ครับ
ไปนอนเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไอ้แขกขาวไปกินในคอกเร็ว
วัว <laughs> งัวเป็นงัวเฟรมใหญ่เลยนะพี่น้องเลือดดี
เขาเรียกเขาเรียกว่าไอ้หื่นมันชอบชนตัวนั้นตัวนี้
อ๋
โอ้ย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 ไอ้ก้าววิ่งแล้วเว้ยก้าววิ่งแล้วเว้ย
อ
นวลพวกนี้สันมันใหญ่มันหมา
ครับ
ไปไปไปลูกไปเร็ว
งัว เฟรมใหญ่เลยนะพี่น้อง
สายเลือดมันได้ไง
ครับ เลือดประมาณเท่าไหร่ครับ
นี่มันอย่างต่ำๆก็เจ็ดสิบห้าขึ้นทั้งนั้น
อ๋อ ก็ถ้าเทียบ F ก็น่าจะ เอฟ สอง นะครับพี่น้อง
เอฟ หนึ่งเอฟ สองแหละ
พอคุมฝูงนี่เราใช้เป็นแบรนด์ไหนครับ
ต้องต้องถามน้องชายน้องชายไปซื้อมา
อ๋อเห็นเมื่อกี้เป็น
ไอ้โชคไอ้โชคก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งสามขวบนั่นน่ะพ่อที่เดินเข้าตัวนู้นน่ะยกหู
อ๋อครับครับ
เพิ่งสามขวบเอง
อ๋อ เห็นแล้ว เป็นของลำพญากลาง
อ่า
นะครับพี่น้อง ของกรมนะครับ
ไอ้ของ ตัวหนึ่งนี่มันได้สี่ขวบแต่ตัวมันมันเลือดลอยอะแต่ว่ามัวมันเป็นวัวตกเกียร
ครับ
ลูกมันถึงตัวเล็กๆเล็กๆยังไงแล้วต่อก่อนที่จะเอาตัวนี้มาช่วยเนี่ย
ครับ
คือมันมีพ่อตัวเดียวแม่ตั้งสามสิบกว่าเกือบสี่สิบ
ครับ
น้ำเชื้อมันก็เลยไม่แข็งแรงลูกก็เลยหลอดส่งไอ้เกี่ยวโจกงาแล้วพนะส่ง
<laughs>
มันก็เลยหลอดหลอดนี่
ครับ
แต่ที่ที่ได้ สมบูรณ์ก็ดูตัวใหญ่ๆอย่างนี้ลูกมันจะตัวใหญ่ๆแต่ว่าหลอดๆก็ไม่ล่ำบึกทุกตัวนะลูกมันนะเห็นไหม
อ๋อครับ สาย โอ้ ไม่ต้องห่วงนะพี่น้อง แม่ก็เป็นเฟรมใหญ่นะครับ พ่อก็มีเป็นบราห์มันแล้วนะพี่น้อง
อืม
แต่ถึงเวลาก็ล่ำนะครับ
ล่ำ ไม่ไม่ขี้เหร่แล้ว
ครับ
ออกมาที่แรกก็หลอดๆเล็กๆแต่ว่าโตขึ้นบุบบับทุกตัว
ก็อย่างนี้แหละครับ วัวเลี้ยงธรรมชาตินะครับ จะให้ออกมาตัวโตก็ลำบาก
แล้วถ้าเลี้ยงพ่อมันเนี่ยถ้าเอาไปขุนเชื่อราคาไม่ถึง
ครับ
ถ้าพ่อวัวต้องเลี้ยงในฝูงนี้
ครับ
เจ็ดหมื่นเราก็จะได้แสน
อ๋อ
ถ้าเลี้ยงทำพ่อพันธุ์นะ
ครับ
ถ้าเอาไปขุนมันไปซื้อยังไงก็ไม่ถึง
ครับ
ราคา
ขาดทุนเลยไหมครับ
ขาดทุนไม่ได้ราคาไม่ได้หรอกถ้าเลี้ยงอยู่กับฝูงอย่างเงี้ยใครมาเห็นเนี่ย ดูสายเลือดดูหุ่นก้านมาแล้วราคายังไงก็ไปหมด
เอาไป ขุนไปต่อก็สบายนะครับ
ใช่ วัวฝูงเนี้ยอย่างน้อยต้องเกินเข้าตัวไม่ต่ำกว่าสามพันนะ
ครับครับ ทำไมครับลุงครับ
เขาไปดูสายเลือดดูล่ำดูหุ่นดูอะไรดูเนื้อดูพูดง่ายๆพ่อค้ามันจะดูเนื้อ
อ๋อ ครับ
ถ้าพ่อค้ามันมา
ครับ
อย่างตัวนี้หกพัน
ครับ
มาซื้อคอกนี้ต้องเก้าพันแล้ว
อ๋อเนื้อหนัง
ราคามันจะไปเพราะเนื้อมันจะดีกว่าเขา
ครับ
ก็ก็อย่างที่เราทำมาเห็นไหมล่ะคอกวัววัวมันจะเป็นแบบนี้ไหมสันมันจะใหญ่จะหนาแบบนี้ไหม
โอ้น้อยน้อยครับ หาใหญ่ๆอย่างนี้ แถวนี้หาน้อยครับ
เออ นั่นแหละเพราะว่าคอกเนี้ยที่เจ้าเจ้าของกล้าคุยได้ว่า อย่างต่ำเนี่ยไม่ต่ำกว่าเราสองพันเนี่ยมันยังไงก็ต้องได้มากกว่าเขาอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าวัวคอกเนี้ย
เพราะว่าหนึ่งแม่เขาโครงสร้างใหญ่นะครับ
ใช่
พ่อเป็นพ่อแท้บราห์มันแท้นะครับ
แท้ ตัวนี้สายเลือด
แล้วก็หุ่นก้านก็จะต่างกัน
ใช่ ดูสันมันเถอะโอ้ยนี่กว่าจะแปลงมานี่
ครับ
เกือบยี่สิบปีนะกว่าจะมาได้ถึงขั้นเนี้ย
เมื่อก่อนเป็นไซส์เล็กเหรอครับ
ไทยกะล่อน
อ๋อ ไทยพื้นเมืองเลย
พื้นเมืองเลย
ครับ
แล้วเอาพ่อมาขยายเอาแม่ทำลูกเอาลูกทำแม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตอนเนี้ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่น้อยๆนะ
ต้องใช้เวลานะครับ
ใช้เวลาหลายปีคือเราไม่มีทุนจะไปทุ่มบุ๊บตัวละแสนละเป็นแสนสองแสนเหมือนเขาไง
ครับ
ก็ต้องมาแปลงมาขยับขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย
นี่ก็ต้อง ต้องใช้เวลานะพี่น้อง
ใช้เวลาใช้เวลา
ไม่มีขาดทุนนะครับ
ใช่
แต่ถ้าลงทุนทีเดียวก็จะเสี่ยงหน่อย
โอ้โห ช่วงมันลง หนาวใจเลยอะ
<laughs> นี่นะพี่น้อง
แต่ช่วงนี้พักนี้วัวไม่มีลงไม่ต่ำหรอกเราเขาจะสังเกตพ่อค้า
ครับ
เจ้าของวัวเขาจะสังเกตดูเนื้อเขียง
อ๋อ ถ้าเนื้อราคายังเท่าเดิมก็
วัวไม่ลงแน่
ไม่ลง ลงก็อาจจะนิดหน่อย
ส่วนมาก ใช่ส่วนมากพ่อค้ามันจะไปกดกันเอง
อ๋อ
กดเพราะอะไรเพราะว่าซื้อซื้อคอกเนี้ยซื้อตัวเนี้ยแล้วก็ไปส่งให้พ่อค้าอีกที
ครับ อ๋อ
มันก็จะกดกันลงมาเอง
ครับ
ถ้าวัวเนื้อเขียงไม่ลงยังไงก็ไม่ลง
มีแต่เขากดกันเอง กดเราเอง
กดกันเองพ่อค้ากดกันเอง พ่อค้ามันก็กดกันเองนี่แหละถ้า
ครับ
ซื้อไปเท่านี้ มันก็อ้างไว้นู่นเนื้อไม่เท่านั้นเท่านี้อะไรมาว่าไป ไม่ได้นะอะไรมาก็ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง เดี๋ยวลัดเข้าคอกก่อนนะครับ
ไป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  วงออกมาวงลงออกมาเร็ว
นี่นะครับพี่น้อง
ออกมา
ก็จะแยกนะพี่น้อง คอกร่วมนะครับ คอก อ่า เลี้ยงลูกนะครับ
นี่ดูหุ่นมันนี่
<laughs> โอ้ ล่ำนะครับ
เนี่ย
ครับ หมื่นแปดแล้วครับ
ตัวเท่านี้ ก็ดูด้วยที่ป้อมๆเล็กๆเห็นไหมสันมันขนาดไหนท้ายมันบะขนาดไหนแต่ละตัว
ดูง่ายนะพี่น้อง ว่าเนื้อดีเลือดดีเนี่ย จะหนามาแต่น้อยเลยนะครับ ไอ้พวกหลังแหลมๆ ไม่หนาเนี่ย
ตูดรีบๆเลิกว่าว
<laughs> เลิกเบ้าครับ
นี่มันเดือนมาเบิ้งหนึ่ง
เลี้ยง
อีกเดือนมาเบิ้งรถเนี่ยตึ๊บ
ครับ ตัวนี้ก็น่าจะไม่เกิน สองสาม วัน
นี่
สะดือยังไม่หลุดเลยนะครับ
เพิ่งได้สี่วันนี้มั้ง
อ๋อ สี่วันนะครับพี่น้อง ผิดพลาดไปวันหนึ่งนะครับ
ออกเองด้วยนะนี่
ครับ ออกมาวัวไล่ทุ่งก็จะประมาณนี้แหละนะครับพี่น้อง มันจะไม่ตัวใหญ่แบบ หนาตั้งแต่
อืม
ในท้อง เพราะว่าเราไม่ได้ขุนนะครับ แต่พอได้สักเดือนสองเดือนมันจะล่ำนะครับ
บึกไม่ต้องกลัว ไม่เดือนสองเดือนไม่ต้องกลัวมาครับมาลูกมาเร็ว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 ข้อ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 เร็ว
มันถึง ถึงออกเองได้เลี้ยงเองได้นะพี่น้อง เราบ่ต้องไปจับไปบ่ายมันคือว่า ในฟาร์มนะครับ บ่ต้องเสี่ยงนะครับ
มาเลี้ยงอยู่นี่ เพิ่งมีสองตัวมั้งวะ ไม่ได้ช่วยทำคลอดนะ
ครับ
นอกนั้นต้องช่วยทำคลอดอีตัวที่ออกใหม่วันนี้ ที่ออกมาเนี่ยก็นั่นเจ้าของคนทำคลอด
อ๋อ ครับ
หมอตำแยวัวนะ
<laughs>
ช่วยทุกตัว
ประสบการณ์นะพี่น้อง
อีตัวนี้ไม่ได้ช่วย
ครับ
ออกประมาณตีสองมันตื่นขึ้นมาเห็นจะวิ่งตามตูดแม่มัน
<laughs>
เห็นวิ่งตามตูดแม่อยู่ลูกวัวตัวไหนมา
โอ้ แข็งแรงนะพี่น้อง ก็จะแยกเป็น คอกแม่เลี้ยงลูกใช่ไหมครับ แล้วก็คอกรวม
มัน ไม่ใช่อะไรคอกนี้มันใหญ่ไง
อ๋อ ครับ
วัวใหญ่มันเยอะก็เลยจะคัดเอาพวกแม่ลูกอ่อนไว้อย่างนั้น
แม่ลูกอ่อนแยกไปนะครับพี่น้อง
มันเวลามัน เกิดตัวไหนเป็นทับโดดขึ้นขี่กันมันจะไปเหยียบ มันจะเสียลูกวัว
อ๋อ นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นลดอัตราการสูญเสีย
นั่นแหละ
นะครับ บ่แม่นว่าเลี้ยงก็เลี้ยงซื่อๆนะพี่น้อง
จะได้เสี่ยงมันจะได้เสี่ยงน้อยลง
นี่นะครับ เดี๋ยวลบลบนะครับ
อันนี้โบ๊ทสองตัวเลย
โอ้
โบ๊ทสองตัวอีตัวนั้นก็โบ๊ท
น้องงัวบ่ทันออกเลยด้วยนะครับ คา ก้นอยู่นะครับ
ประมาณไหนดูเพิ่ง หัวนมแม่เก่าๆ
ครับ
ซ้ำเพียว ลูกกินไปเลยต้องซอยรีดก่อน
อ๋อ ครับ
รีดใส่ขวดให้กินก่อน
ตัวใดหัวนมใหญ่ก็ต้องดูแลนะพี่น้อง
คืนสองคืนไม่เกินเดี๋ยวทีนี้มันปั้มได้แล้วไม่เหลือ
ครับ
เหี่ยว
ก็มีบางตัวนะพี่น้อง
มีเป็นบางตัวแต่ส่วนมากเลยนะไม่ใช่ว่าบางตัวเลยนะส่วนมากเลยนะ
ครับ
วัวฝูงไง
หัวนมใหญ่นะครับ
นอกจากแม่สาวๆอย่างนี้แม่สาวๆเนี่ยจะไม่เท่าไหร่
โอ้มัน มันเลือดสูงมาแล้วนะครับ
ถ้าแม่เก่าเลยโอ้โหหัวนมนี่ อีผีเสื้อสมุทรที่หัวล้นหมอกๆไว้ไหนลูกตัวน้อยๆนะโอ้โห
<laughs>
หัวนมเท่านี้เลย
ครับ
รีดก่อนรีดพอมัน ยุบก็เอาลูกมันกินพอมันปั้มได้เท่านั้นแหละว้าย
ปล่อยเลยนะครับพี่
เดี๋ยวนี้เหลือเท่านี้มั้ง
<laughs>
มันรีดเอาอยู่เลยแล้ว
ครับ นี่บรรยากาศ
ตาตัวนี้เอาเขาวะเนี่ย เขาวงเนี่ย
นี่นะพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ้งคอก นี่ก็จะเป็น คอกแผงเหล็กธรรมดานะพี่น้อง เวลาหน้าฝนนะเข้านู้นเหรอครับ
มีมีอ่า
นู่นนะครับพี่น้องมีคอกทั้งพุ่นอีกนะครับ คอกอยู่ฝั่งพุ่นนะครับมีหลังคานะครับ อันนี้ก็เป็นคอก หน้าหนาวนะพี่น้อง แมลงบ่มีนะครับฝนฝนบ่หลาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
ตัวไหนครับ
แม่เนี่ยหัวโลดๆเนี่ย
โอ้
หัวนมผีเสื้อสมุทร
โอ้นี่นะครับพี่น้องหัวนมใหญ่
พอมันปั๊มพอมันปั๊มได้แล้วเบิ้งเนี่ยเหลือแค่นั้นแหละ
โอ้ครับ
หัวนมเท่าแขนเนี่ยแต่รถ
ตัวนี้นมใหญ่นะ
เหลือน้อยๆ
โอ้โค้งใหญ่นะพี่น้อง
นี่ก็โลกกันเนี่ย ลูกคาบว่าได้เลยเนาะ
หัวนมมันใหญ่นะครับ
พอรีดไปรีดมาพอมันคาบได้เบิ้งเมียง
ครับ
เหี่ยวแอบเจ้าเลย
โอ้หญ้าฝนตกดีๆคือสิอ้วนคักนะครับเนี่ย
อืม
คือสิเป็นตะเบิงนะครับ
มันผมรุ่นไหนยำนั้น
งัวเฟรมใหญ่นะพี่น้อง
ยำนั้นแหละผมดิ้งเลยว่าต้องย่านอ้วน แม่นี่เลี้ยงแม่สาวลูกสอง ลูกนี่ท้องสามบ่วะ
โอ้เห็นแต่หลังนี่นะครับพี่น้องโอ้สูงมันร้อยห้าสิบเลยบ่ครับเนี่ย
ไง ไง
ใหญ่นะครับ
ลูกมันขายไปตัวเท่าไหร่ปะ บักหน่อยมันขายไปตัวสี่หมื่น ตัวสี่หมื่น
เขาได้ครับเนี่ย
วงเอ้ยไปไหนล่ะ
ไปเดี๋ยวผมพา เบิ่งฝั่งนี้นะพี่น้อง อันนี้คือ แยกนะครับ <laughs> นี่นะพี่น้อง อันนี้เป็นคอกแยก แม่ลูกอ่อนนะพี่น้อง ก็ต้องแยกไว้สินะครับเพื่อ งัวฝูงเนี่ยเวลาหนึ่งฝนตกมันจะนอนชุ่มกันนะครับพี่น้องมันจะเหยียบกันทับกันนะครับสอง เวลามี ตัวหนึ่งเป็นสัตว์ในฝูงนะครับ มันจะขึ้นโค้มกันเหยียบกันนะครับแล้วจะเหยียบ ลูกงัวเนี่ย ขาหักเสียชีวิตได้นะครับพี่น้อง นี่ก็คือเหตุผลที่ต้องแยกนะครับ <laughs> นี่นะพี่น้องต้องแยกนะครับ พอคุ้มฝูงก็เป็นลำพญากลางนะครับพี่น้อง กรมปศุสัตว์เลือดลอยนะครับ นี่แยกจังซี่นะครับ เราจะมีคอกแยกอีกคอกนึงนะครับ ที่เป็นพึ่งคลอดก็จะแยกไว้อีกคอกนึงนะครับหรือไก่คลอด
คือมึนแท้มึงไหม
<laughs> ต้องแยกนะพี่น้องเพื่อการดูแลเพื่อว่าคลอดแล้วตัวอื่นจะบ่ได้เหยียบนะครับ แล้วก็มีตัวเจ็บป่วยนะครับพร้อม ก็ไปพุ่นนะครับพี่น้อง เสริมนะครับ แยกไว้อีกหมู่นะครับเสริมหญ้านะครับให้กินนะครับ
ไปไปไป
เพื่อให้เขาอ้วนขึ้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพามาเบิ่งไอ้ที่ พึ่งคลอดนะพี่น้อง น้องว่าบ่ทันออกเลยนะครับ นี่นะพี่น้อง คลอดสดๆใหม่ๆเลยนะพี่น้องในตัวผู้ก็จะแยกไว้อีกคอกนึงจังซี่แหละนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการจัดการนะพี่น้อง ต้องเฮ็ดจังซี่นะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายนะครับ มีคอกรวมนะครับ คอกแยกเลี้ยงลูกอ่อนนะครับคอกแยกป่วยนะครับ คอกแยก งัว น้อยนะครับงัวไก่คลอดนะครับ ต้องแยกนะพี่น้อง เพื่อลดการสูญเสียนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อยู่แยกม่วงค่อมนะครับพี่น้อง อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ เพื่อนกันน่าจะเป็นคอกปิดบ่ค่อยมีคนมาดอกนะครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดนะครับ มันก็บ่ได้ค่อยสะดวกให้การติดต่อปานใดนะครับก็ถ่ายเป็นวิถีชีวิตให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ผมว่าก็มีหลายเจ้านะครับมีเลี้ยงแบ่งลูกนะครับมีของเจ้าของนำนะครับพี่น้อง ในคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ